สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา unbox เจ้าตัว Apple Watch Series 7 ตัวใหม่ล่าสุดของ Apple เลยนะคะ แต่เรานอกจากจะมา unbox แล้ว เรายังจะมาเปรียบเทียบด้วยค่ะว่าเจ้าตัว Apple Watch Series 7 กับ Apple Watch Series 6 เนี่ย มันพัฒนามามากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เราควรจะอัปเกรดจาก Series 6 เป็น Series 7 ไหมก็มารับชมกันได้เลยค่ะ ดูจากกล่องภายนอกนะคะ ไม่แตกต่างกันเลยค่ะ เป็นโลโก้อ่า Apple แล้วก็เขียนคำว่า Watch นะคะ ข้างหลังก็เหมือนกันเลย โอเค เราจะเริ่มจากการแกะของเจ้าตัว Series 7 ก่อนนะคะ ก็มันเขาแกะง่ายๆเลยนะ ตรงนี้ก็คือดึงออกได้เลย ไม่ต้องกรีด เปิดมาก็จะเป็นตัวกล่องหน้าตาอย่างนี้นะคะ เขาก็จะให้สายมาด้วย โอเค สายที่เขาให้มาก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวกล่อง ตรงนี้ก็คือแกะจากตรงนี้เลยนะคะทุกคน ก็คือดึงปึ๊บ มันเท่จริงๆเลย ทำไมการแกะมันยากอย่างนี้ โอเค หน้าตาที่ได้มาเราจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็จะมีหนึ่งเจ้าตัวเรือนนะคะ ที่เราได้มา มีแค่นี้ แล้วก็คู่มือ ซึ่งใช้ไหม ไม่ใช้ค่ะ ไม่อ่าน แล้วก็พอหลังจากเปิดคู่มือมาเราก็จะได้สายชาร์จนะคะทุกคนนี่ อันก็จะเป็นสายชาร์จของตัว Apple Watch นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท่นเอาไว้วางนะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นแบบแผ่นๆกลมๆ ซึ่งแท่นสายชาร์จรู้สึกจะเปลี่ยนใหม่นะคะทุกคน เพราะว่าของซีรีส์หกมันจะเป็นแบบว่าเป็นสีขาวหมดเลยอะตรงมันจะไม่เป็นแม่เหล็กอะอันนี้มันจะเป็นแบบเป็นแม่เหล็กใช่ไหม คือมันไม่เหมือนซีรีส์หกนะสายชาร์จอะอันนี้ไม่เหมือน โอเค อันนี้คือความต่างนะคะ โอเค เราจะมาที่ดูตัวเครื่องนะคะ เครื่องก็เครื่องก็จะเป็นเล็กๆแค่นี้เลย อันนี้ก็สามารถถอดออกได้ง่ายๆนะคะทุกคน อ่ะ นี่ตัวเรือนเครื่องนะคะ เล็กมาก ก็เดี๋ยวเราจะเอามาเทียบกับเจ้าตัวซีรีส์หกกันเลยนะคะ ไปกันเลย ก็เริ่มจากการแกะเลยนะคะ ก็คือหน้าตาข้างในตรงนี้ก็คือแพคเกจจิ้งได้ไหม เหมือนกันนะคะ งั้นเราจะมาเริ่มการเปรียบเทียบเลยนะคะ อันนี้คือเจ้าตัวซีรีส์หก ส่วนเจ้านี้คือเจ้าตัวซีรีส์เจ็ด ซึ่งซีรีส์หกกับซีรีส์เจ็ดเนี่ย อย่างแรกที่มันแตกต่างกันเลยนะคะ ก็คือขนาดค่ะ เจ้าตัวซีรีส์หกนะคะ จะมีขนาดแค่ สี่สิบ กับ สี่สิบสี่ นะคะ อันนี้คือเจ้าตัวขนาด สี่สิบ นะคะทุกคน ส่วนเจ้าตัวซีรีส์เจ็ดเนี่ย จะมีสองขนาดก็คือ สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบห้า นะคะทุกคน ก็คือจะใหญ่ขึ้นมา หนึ่ง หนึ่ง เท่านั้น ทำทำไม ก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งถ้าเทียบเนี่ย มันไม่ต่างกันนะคะ ก็คือดูแล้ว อืม ดูอีก อืม
Twelve seconds later.
หน้าจอปุ่มต่างๆ ปุ่มเนี่ยเขายังไว้เหมือนเดิมนะคะทุกคน อ๋อ มีที่แตกต่างก็คือ ตรงข้างๆค่ะ ตรงเนี้ยของซีรีส์หกอ่ะจะเป็นสอง แต่ซีรีส์เจ็ดอ่ะจะเป็นขีดเดียว ซึ่งมันคือลำโพงนะคะทุกคน โอเค เราเรียกเป็นขีดเลยเนาะ มีแค่ลำโพงที่แตกต่างกันนะ จากที่เราดู ส่วนด้านหลังนะคะ ก็คือเหมือนกันเลย มีแค่ อ่ะ มีแค่ detail ที่มันเขียนว่า อันนี้เขียนว่าซีรีส์หก แล้ว detail ตัวนี้ก็จะเขียนว่าซีรีส์เจ็ดนะคะทุกคน ก็คือเหมือนกัน เหมือนกันเลย ไม่มี ไม่มีอะไรแตกต่างเลย โอเคค่ะทุกคน แล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างกันนะคะ ก็คือขอบหน้าจอ คือเจ้าตัว เอส เจ็ด เนี่ยมันบางลง แล้วก็หน้าจอจะแบบใหญ่ขึ้น แล้วก็ส่วนเจ้าตัว เอส เจ็ด นะคะ ที่มีมาเพิ่มเนี่ย ก็คือสีค่ะ สีเขาสีใหม่นะคะ ก็คือสีเขียวค่ะ แล้วก็สี Starlight นะคะ ที่มีสีมาเพิ่มนะคะ จากตัว เอส หก นะคะ ก็มีสองสีที่มาเพิ่มนะคะทุกคน แล้วก็เจ้าตัวซีรีส์เจ็ดนะคะ เขาบอกว่าเจ้าตัวหน้า ยู ไอ อะค่ะ จะมีลูกเล่นเยอะขึ้น แล้วก็การสัมผัสของเขาอะค่ะ มันจะง่ายขึ้น ส่วนการชาร์จอะค่ะ การชาร์จของ Apple Series เจ็ดอะค่ะ จะไวกว่า Series หก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เราก็อยากลองไปจับเวลาว่ามันชาร์จเร็วจริงไหมเหมือนกันนะคะ แล้วก็สำหรับปัญหาการหน้าจอแตกนะคะสำหรับคนที่ทำตกบ่อยๆ หรือว่าเดี๋ยวก็ใส่ไปกระแทกโต๊ะ เดี๋ยวก็ใส่ไปนู่นนี่เนี่ย ก็คือไม่ต้องกลัวนะคะ Apple เขาทำมาใหม่เลยค่ะ เขาบอกว่าหน้าจอด้านหน้านะคะ ใช้หน้าจอแบบคริสตัล ซึ่งเขาบอกว่ามันทนการแตกร้าวได้ดีมาก เจ้าตัวเนี้ยนะคะ กันฝุ่นกันน้ำได้ดีขึ้น ดีกว่าซีรีส์หกมาก สามารถดำน้ำได้ถึง ห้าสิบ เมตร ซึ่งถามจริงใครเขาจะใส่ดำน้ำกัน ก็ไม่มีนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ครั้งนี้นะคะ ทุกคนก็จะเกิดปัญหาและเกิดคำถามว่ามันสามารถใส่สายของกันและกันได้ไหมนะคะ ซึ่งเราก็มีคำถามค่ะ เราก็เลยเอาสายของเจ้าตัวซีรีส์หกจะมาใส่ของเจ้าตัวซีรีส์เจ็ดนะคะ ว่ามันใส่ได้ไหม หรือว่ามันไม่ควรใส่นะคะ แต่ถ้ามันใส่ได้เราก็ใส่ไปนะคะ ไม่เป็นไรหรอก คือสายเขาก็จะมีให้เลือกนะคะ ความยาวว่าจะสำหรับคนข้อมือเล็ก ข้อมือใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะคะ ก็ควรใส่ข้อมือเล็กๆนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ การใส่นะคะ ก็คือใส่ง่ายๆก็คือเลื่อนลงนะคะทุกคน บางคนตอนซื้อมาแรกก็จะงงว่ามันใส่สายยังไงนะคะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะคะ คือมันจะมีราง มีรางล็อกของเขานะคะ เสียบลงได้เลยนะคะทุกคน ซึ่งเสียบผิดค่ะ นี่พอเสียบนะคะ ก็คืออ่ะได้แล้ว ก็คือไปโดนเปิดปุ่มกดเครื่องด้วย ก็คือเปิดเครื่องไปเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนะคะ โอเค อ่ะ ทำไมไม่ล็อกล่ะแม่ อ่ะ ชั่งหน้าจอมานะคะทุกคน ก็คือใส่ได้นะ ไม่มีปัญหานะทุกคน สำหรับสายของ เอส หก มาใส่ของสาย เอส เจ็ด นะคะ ตอนถอดนะคะ ก็คือมันจะมีปุ่มด้านหลังค่ะ เราสามารถกดมันลงไปแล้วเราก็จะถอดสายได้ง่ายขึ้นนะคะ เราไม่สามารถถอดได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่กด นี่คือข้อควรระวังสำหรับคนที่ถอดใส่สายไม่เป็นนะคะ ถามว่าใส่ได้ไหม สรุปก็คือใส่ได้ แต่ ก็ควรใส่ของมันนะคะทุกคน มันมีของมันให้ใส่แล้วก็ควรใส่ของมัน อ่ะ เดี๋ยวจะมาสอนการแกะนะคะ ให้ดูชัดๆก็คือกดตรงนี้ เห็นมันจะมีแบบว่าปุ่มกดสองข้างเห็นไหมคะ ก็คือกดทีละข้างนะคะทุกคน อ่ะ กดด้านบนก่อน แล้วก็ดึง ไม่ใช่ดึงสิคะ ลูดออก เฮ้พูดผิด แล้วก็กดนะคะ ตึ๊บ แล้วก็ลูดออก ก็คือเปลี่ยนสายง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ต้องการใช้สายของที่เขาให้มานะคะ รู้สึกว่ามันแบบ ไม่สวยแล้วก็ซื้อสายใหม่มาใส่ได้เลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน งั้นเรามาสรุปเลยนะคะว่า ควรอัปเกรดจากซีรีส์ หก เป็นซีรีส์ 7 ไหมนะคะ ส่วนตัวนะคะ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้พัฒนามากขึ้นในเรื่องของเทคโนโลยีที่มันจะรู้สึกว่าแบบว้าว คือมันยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะคะทุกคน คือมันถามว่าพัฒนาไหม โอเค พัฒนาแต่มันแบบไม่ได้จำเป็นที่แบบคนที่ใช้ เอส หก อยู่แล้วต้องมาแบบอัปเกรดเป็น เอส เจ็ด ซึ่งมันไม่ได้มี gap ที่ต่างกันมากค่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าไม่จำเป็นนะคะ ถ้าสมมติคนใช้ซีรีส์ สี่ ซีรีส์ ห้าอ่ะโอเค ค่อยน่าคิดหน่อยว่าโอเค น่าซื้อหน่อย แต่ถ้าสมมติคนที่ใช้ซีรีส์ หก อย่างเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า ก็ไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องอ่าวิธีการใช้นะคะ ที่เขาเคลมมาว่าหน้าจอมัน touch screen ง่ายขึ้น แล้วก็หน้าหน้า ไอ ยู เนี่ยมีลูกเล่นมากขึ้น กันน้ำกันเนิ้มกันฝุ่นเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปใช้ก่อน หนึ่ง เดือนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวใหม่ว่า โอเค มันดีดีจริงไหม มันใช้งานได้ยังไงบ้างนะคะ ก็วันนี้เราขอจบคลิปการรีวิวเจ้าตัว Apple Watch Series 7 เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Bring it back.